กูลอง กู stream มาเพิ่มดูดิมันจอดำไหม ได้ด้วย อย่างไม่ค่อยได้ด่าทีมมันแล้ว ด่าแต่ทีมเรา ไอ้เหี้ยมันยังไงวะ Why no ซี วี อาร์ คืออะไรวะ มันบอกกูไหม
น่าจะ
มันเพิ่มไหมเพิ่ม ภาพขึ้นไหม
แป๊บแป๊บยังไม่เห็นมันขึ้นไลฟ์เลย
Come on, come on, chop chop.
ไหนวะ
Laying down smoke.
เออขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ภาพขึ้นแล้วใช่ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บโฆษณา
Laying down smoke.
ชายไปให้เลยดู
Decoy.
เออ
คงไม่ดัง คงไม่ดัง
มันไปจอแค่นี้ไงเพิ่ม
ทำไม จะรู้มึงไหมล่ะก็มันเป็นอย่างเงี้ย
นั้นหมดนั้นเงียบเพิ่ม
ซี ที ใช้
มัน
เออแป๊บนึงเพิ่ม
มันมึงทำเหี้ยมึงปรับเหี้ยอะไรวะ
เออน่าจะ กู
จอแค่นี้แบบ
ปรับที่หลัง บอมดับแน่ แหลกไอ้เหี้ย มีด ไอ้สาวไอ้เลยแบบ ได้เห็นยังเพิ่มมันหายยัง กูลองปรับอีกอย่างเนี่ยลองปรับเป็นมอนิเตอร์แคป capture
อยากให้มึงดูมากเลยตอนนี้
ไอ้จริงมันเป็นคนไทยว่ะไอ้สัตว์เอากูเอาชนะกูไม่ยอมหรอกมอส
Move.
ไอ้เท่กูเปลี่ยนชื่อเข้าโซนหน่อยสัตว์ เก่งจังเลย
Throwing smoke.
มันเกิดอะไรขึ้นชายมึงดูดิรูปดูรูป
อยากดังเปล่ายันเท่อยากดังเข้าโซนอยากดัง
Smoke.
มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ชายกูดูกูไม่ได้เล่นเกมอยู่อะ
คนนึงบอกอยากดังเปล่ามันพังว่ะ
Throwing a grenade.
ลงตุ่ม
Laying down.
เอ้าไอ้เหี้ย ยิงไม่ลั่นโดนหัวมอส
ไอ้ชายมึงดูที่กูส่งไปมันเป็นกระพริบกระพริบกระพริบอย่างเงี้ย
โลเลยมึง ไอ้สัสกูขึ้นมันบอกกูแค่รอลัด มึงเจอกู บอกได้แค่รอลัดไม่ใช่เหรอ สัตว์เอ้ยกูขึ้นเลยกูขึ้นเพิ่มรู้ได้ยัง กูขึ้นเลยมอสกูไม่ยอมหรอกไอ้พวกเหี้ยต้องเจอกูสั่งสอน
เออ <laughs> ไข่แตก อาจจะไม่แพ้แพ้ช้าง
ไอ้เหี้ยปากดีทีมมันเจอกูช็อตแม่งเป็นสิบตัวเลยไอ้เหี้ยลาดเหี้ยเลย
เข้าโซน
ไป
อย่างเงี้ยชายเป็นเนี้ย
You can do my friend.
คลิปสุดท้ายมันอยู่แล้วมันกระพริบกระพริบกระพริบเรื่อยๆอ่ะตาย
Yeah. So fucking pro, my friend. Oh my god. Pro player. My friend. แม่งเพิ่มกูเครียดกับไอ้ทีมมันอยู่ ขอจัดการก่อน
งานไปดิ
เอาไปปรับที่หลัง รอบหน้าก่อนเดี๋ยวกูไปปรับให้
เขาหัวร้อนอยู่เยอะแล้ว
มึงดูรูปตีกูดิ
ใช่
<laughs> Nothing
โซนด้วย
Move it, son.
ไม่ใช่รอลาดไม่ใช่หรอบอกกูไอ้เหี้ยลาดเหี้ยสุดกูนัดเดียวตายสัตว์ ลาดส้นตีนนี่กูยิงโดนหัวไอ้เหี้ย
Deploying flashbang. Grenade out.
โอ้แรกๆว่ะ
อืม
เพื่อ ตัวพาร์ทบอมพาร์ท ยังไม่อยากได้ยังไม่อยากได้ไอ้สัตว์ <laughs> เราตีเสมอก่อนเดี๋ยวสัตว์ ยังไม่สั่นเลย โอ้ยห่ำลั่นเลยครับ